สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกระติกเดือดฟาดอัจฉริยะกลางโหนกระแสลั่นไม่รู้ก็ไม่ควรพูดเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมหกห้าในรายการโหนกระแสดำเนินรายการโดยพิธีกรดังหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ถึงคดีของแตงโมนิดาโดยช่วงหนึ่งนายอัจฉริยะได้กล่าวพาดพิงคนบนเรือและกระติกอดีตผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมในประเด็นรับงานทำให้กระติกได้โทรเข้ามาในรายการก่อนกระติกจะกล่าวชี้แจงเรื่องรับงานไม่มีแน่นอนขอให้หยุดพูดสักทีส่วนเรื่อง You Drink I Drive นั้นประเด็นนี้ตนนั่งเรือและคุยกับแฟนตลอดแฟนไม่อยากให้ขับรถเองจึงเรียก You Drink แต่เวลาไม่ทันกันจึงยกเลิกไปและส่งไปบอกแฟนเพราะเวลาไม่ตรงกันโดยหลักฐานตรงนี้ส่งให้ตำรวจไปหมดแล้วบางคนมาพูดทำให้เสียหายไม่ใช่เรื่องดีจึงอยากชี้แจงตรงนี้ขออย่ามากล่าวหาโดยเฉพาะในประเด็น You Drink I Drive ทำไมเวลาไม่ตรงกันถ้าไม่รู้ก็ไม่ควรพูดอะไรกระติกกล่าวด้วยน้ำเสียงโมโหนายอัจฉริยะชี้แจงว่าไม่ได้พูดในประเด็นรับงานแค่พูดว่าทำงานทำให้กระติกกล่าวสวนกลับทันทีว่าพูดแน่นอนโดยพูดก่อนรายการเบรกโฆษณาทำให้นายอัจฉริยะกล่าวชี้แจงว่าแต่ตั้งข้อสังเกตเท่านั้นบอกแค่ว่าทำงานถ้าเสียหายก็ฟ้องเอาถึงฟ้องก็หลุดฟ้องเช้าเย็นก็หลุดแล้วด้านกระติกกล่าวอีกว่ายืนยันทั้งหมดเรื่องจริงทุกอย่างเราเสียหายอยากให้อีกฝ่ายพูดเยอะๆหลักฐานจะได้เยอะๆท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ